ก็ในวันนี้เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับ เป็น e-sport การกุศลที่ทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เชิญ 2 ทีมใหญ่ของประเทศนี้ก็คือกฟผ.และปตท.มาแข่งกันในคู่แรก คู่ที่ 2 ก็จะเป็นน้องๆ CU All Star กับน้องๆสโมสรนิสิตจุฬามาแข่งด้วยกัน มี 2 คู่ที่เป็นคู่พิเศษสำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เราไม่เคยจัดมาก่อนเป็นครั้งแรกที่เราทดลองจัดขึ้น แต่ก็ตื่นเต้นเร้าใจไม่แพ้กับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆของ Garena World นะครับ ก็ตลอดช่วง 1 เดือนนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์พิเศษของเรา รอบคัดเลือกก็จะคัดกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 24 เมษายนเราจะทราบกันว่า 4 ทีมสุดท้ายที่จะเข้าไปแข่งในรอบ Grand Final นั้นจะเป็นใคร ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามผลการแข่งขันนั่นแหละ แต่ว่ารอบสุดท้ายจะมีการถ่ายทอดสดที่ Garena Studio นะครับโน้ตเอาไว้ได้เลย 24 เมษายนครับมาเชียร์กันมูลค่ารางวัลในทัวร์นาเมนต์นี้ 200,000 บาทนะครับก็ติดตามรับชมว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองไปครับ